นะครับแถมประกันภัย2บวกให้1ปีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับนานสุดให้3ปีเลยนะครับเรามีโปรแกรมให้นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกสรรเลือก คัดรถกันว่าสนใจรถปีไหนนะครับล็อกไหนแล้วก็มี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้1ปีกับฟรี90วันนะ0% 12 เดือนนะครับมีให้ครบนะครับจบที่ KRsmartCar เลยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้พบกับ KR ราชบุรีพามาชม Suzuki Swift ตัวนี้เป็น 1.2 เจนแรกนะครับจด 2013 ได้ GLX จะเป็นไฟเลี้ยวปลายกระจก นี่ ครับ ตัว ล็อกประตู อัจฉริยะ ไม่ต้องใช้กุญแจเสริมเข้ามา ออปชั่นเป็น push start เครื่อง 1.2 4 สูบ ติดเครื่องยนต์กดปุ่ม แล้วแต่สะดวกนะครับนิ้วชี้ก็ได้นะครับปลดปล่อย ติดเลยนะครับระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลหรือว่ามีระบบออโต้เข้ามาเสริม เกียร์อัตโนมัติคุณ กระจกไฟฟ้า มีตัวพับด้วยนะครับอันนี้ก็คือพับเก็บ ด้วยไฟฟ้าเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้า ตีบานพับไฟฟ้า เสียงสัญญาณนะครับกรณีกุญแจไม่ได้อยู่ในรถอันนี้นะครับ เรามาชมเครื่องยนต์กันนะครับก็คอท่อ 4 1 2 3 4 นะครับเป็น4สูบ 1,200 ซีซี ครับมาหัวน็อตนะครับกาวนะครับนี่มันจะต้อง ขนาบนะครับโค้งสวยไปตาม นะครับรูปของฝากระโปรงนะครับคานหน้านะครับรอยอาร์คสวยๆเลยนะครับอันนี้ให้ดูตัว โหสวยๆเลยนะครับอันนี้ก็ตัวเกี่ยวฝากระโปรงจะอยู่เกี่ยวนะครับล็อกฝากระโปรงจะอยู่บนฝากระโปรงนะครับอันนี้ เรามาดูด้านหน้าสวยๆกันแล้วนะครับแล้วเราก็มาดู ตัวนี้ มีไฟสปอตไลท์นะครับไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนโคม multi-reflector นะครับ เรามาดูขอบประตูกันนะครับเนี่ย นี่ขอบประตูสวยๆนะครับเราเน้นขอบประตูหรือว่ากาวนั่นเอง เพราะว่าสีสันด้านนอกนะครับ รถปีใหม่ๆสูงๆนะครับไม่เกิน5ปีส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเก็บแต่ถ้ารถหลายๆปีก็จะมีเก็บแต่ว่า ดูกาวเป็นหลักนะครับเก็บด้านนอกรับได้แต่ถ้าเปลี่ยนบานประตูนะครับรับไม่ไหวล้อนะครับก็5ก้านนะครับมีออฟเซ็ตคล้ายเวลยางปี 2022 ขอบ 15 ไฟท้ายขาวแดง สัญลักษณ์นะครับตัว Z นะครับ ตัว S โทษทีนะครับตัว S Suzuki นะครับ Suzuki นี่แฮชแบ็กนะครับ5ประตูแฮชแบ็กก็จะมีตัวนะครับ กั้นนะครับระหว่างห้องโดยสารกับตัวท้าย อันนี้เป็น2013 หรือว่า 2556 ก็ 56 65 นะครับ4บวก5 9 ปี ยังมียางอะไรให้นะครับให้เอาไว้ใช้กัน ในรถในระยะปีเท่านี้อ่ะนี่เรามาดูตะเข็บกาว อ่ะตะเข็บรอยประกอบอาร์คนะครับกาว สวยๆเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูประตูหลัง ด้านซ้ายนะครับผมเน้นกาวเป็นหลักนะครับนี่ กาวจะต้องขนาดสวยนะครับขนาดเล็กใหญ่ โดยประมาณนะครับ สวยๆของ ติดรถเลยถ้าเป็น ของไต้หวันหรือว่าของเทียบก็จะอาจจะเล็กหรือใหญ่กว่านี้แล้วกดไม่เข้าหรือว่าจิกเข้าไปแตกอันนั้นคือ กาวที่ไม่ได้มากับโรงงาน ก็มีการเก็บสีมาอย่างหนาหรือว่าเก็บไม่ไหวบุบเยอะก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยอันนั้นคือรถจะออกไปทางไม่สวยอันนี้ของเราก็จะเป็นเกรด A นะครับถึงจะเป็นรถ9ปีก็ตามตัวนี้ราคานะครับราคาอยู่ที่279,000 บาท 279,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับจดเมษา56หรือว่า2013นั่นเองนะครับ279,000 บาทก็วันนี้เรามาเราก็มีส่วนลดให้นะครับจากผ่อนนะครับ279,000 บาทนี้ผ่อนแต่ 6,000 ก็ลดให้กัน 20,000 นะครับอยู่ที่ 259,000 บาทผ่อนอยู่ที่ ประมาณนะครับกลมๆเลยเดือนหนึ่ง 5,000 บาทนะครับแถมประกันภัย2บวกให้1ปีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับนานสุดให้3ปีเลยนะครับเรามีโปรแกรมให้นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกสรรเลือก คัดรถกันว่าสนใจรถปีไหนนะครับล็อกไหนแล้วก็มี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้1ปีกับฟรี90วันนะ0% 12 เดือนนะครับมีให้ครบนะครับจบที่ KRsmartCar เลยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับถือเข้ามาเช็คตรวจเครดิตผ่านก็รอรับรถภายใน 1-3 วันนั่นเองขั้นตอนการออกรถก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเท่าไหร่นะครับตอนนี้คือพกเครดิตติดตัวมานี่ เงินไม่ต้องติดหน่อยนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับ Suzuki Swift ตัวนี้เป็น 1.2 2013 รหัส GLX กุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเป็น Push Start 1.2 2013 279,000 บาทลด 20,000 เหลือ 259,000 บาทผ่อนจาก 6,000 ลดลงมาเลยนะครับเหลือ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.